สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและเลือกซื้อรถดีๆ ผ่านช่องทางของเราครับ เพราะที่นี่ได้รถจริง รถที่คัดแล้ว แล้วก็ราคาเหมาะสมในท้องตลาดครับ จึงคัดมานำเสนอให้กับสมาชิกครับ วันนี้รถอเนกประสงค์ Hyundai H วัน สองจุดห้า เครื่องยนต์ดีเซล ปี สองพันสิบสอง ราคาถูกที่สุดในตลาด ราคาถูกที่สุดในเว็บ ไปเช็คไปค้นไปหาได้เลยครับ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีอีกแล้วครับ สภาพนางฟ้าแบบนี้ ไมล์แท้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลครับ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดี คันนี้ luxury มากๆครับ เป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์สวยๆใสๆเลยนะครับ ผมลงตัวมากๆเลยนะครับ ภายในสวยกว่าภายนอกหลายร้อยเท่าเลยนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าสภาพนางฟ้าสุดๆ ไม่ได้อวยอะไร ไม่ได้อวยอะไรครับ รถคันนี้มันสวยจริงจึงนำเสนอครับ ใครที่มาเห็นตัวจริงรับรองว้าวมากๆเลย กับราคาแบบนี้ตอนป้ายแดงเนี่ยราคาแตะไม่ได้แน่นอนครับกับ Hyundai H วัน แต่วันนี้มือสองตลาดออนไลน์เนี่ยเขาหากันเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hyundai แต่ละเจน แต่ละรุ่นแต่ละปี จนถึงตัว Minor Change ล่าสุดครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมที่ราคาเอื้อมถึงได้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับเพื่อนๆ เอาตามเครดิตของเพื่อนๆเลยนะครับ ใครที่สนใจซื้อสดมาพูดคุยราคาครับ มีคู่มือบอกประวัติเรียบร้อย พร้อมโอนพร้อมให้กับลูกค้าครอบครองภายในหนึ่งวัน แน่นอนครับ ถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องกุมขมับ ไม่ต้องเครียดครับ กับการที่กังวลว่ารถจะดีหรือไม่ดีครับ คันนี้คัดให้แล้วที่ช่องครับ สวยจริงจัดได้ครับ Hyundai H วัน สองจุดห้า เครื่องยนต์ดีเซล สุดประหยัด ท้าให้ดู ท้าให้ลอง ท้าให้มา test ครับ รถจอดอยู่บางบัวทองนะครับ รถจอดอยู่บางบัวทองครับ มีทีมงานดูแลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ เฮียก็ใจดีด้วยนะครับ ในเรื่องของราคาตัดสดมาคุยกันได้ครับต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้เลยนะครับ อย่ารอช้าที่นี่โอนจองเพียงแค่ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท และคุณล็อกคิวไว้และรีบมาเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ คุณอยากสนใจคันนี้พร้อมโอนพร้อมจัดนะครับ ท่านโอนมา หนึ่งพัน บาท และท่านนัดหมายวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมาวันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ อย่ารอช้าครับ การันตีคันนี้บอกเลยครับ ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ไปแน่นอนครับ เพราะคนหารถแบบนี้มาประดับบารมี มารถใช้งาน หรือว่ามาจอดหน้าบ้านสวยๆหล่อๆ ก็ยังได้เลยหรูหรามีระดับนั่งสบายๆไปครอบครัว หรือคุณจะมีทริปปลายฝนต้นหนาวเนี่ยก็เอาคันนี้ขับไปได้นะครับด่วนๆเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า รีบเลยนะครับ เดี๋ยวติดจองก่อนนะครับ